โลกของโซเชียลแข่งเดือด แต่ละแพลตฟอร์มก็แข่งกันออกฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะมัดใจผู้ใช้ งั้นเรามาอัปเดตกันหน่อยค่ะว่ามีฟีเจอร์ใหม่ๆอะไรในแต่ละโซเชียลกันบ้าง สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิญ Panraphee ใครใช้ social media อะไรกันอยู่บ้าง โอ้โห ตอนนี้มีเยอะมากมายเลยนะคะ แล้วทราบไหมคะว่าแต่ละแอปแต่ละโซเชียลที่เรากำลังใช้อยู่ มีอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้าง เราอาจจะพลาดฟีเจอร์เด็ดๆก็ได้นะ วันนี้เอิญรวบรวมฟีเจอร์ใหม่ๆของบรรดาโซเชียลทั้งหลายมาให้ดูกันค่ะ และเมื่อพูดถึงโซเชียลไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลย ไม่ใช่อัปเดต แต่เป็นของใหม่เลยที่เพิ่งเปิดตัวมา นั่นก็คือ Threads ซึ่ง Threads นี้ก็คือแอป social media ตัวใหม่ของ Meta เปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เราสามารถโพสต์ทั้งข้อความรูปภาพวิดีโอ แล้วก็ตามดูและพูดคุยกับคนที่เล่น Threads ด้วยกันอยู่ได้ ซึ่งการใช้งานต่างๆเนี่ยคล้ายกับ Twitter มากๆ ก็เขาบอกว่าทำมาเลียนแบบแล้วก็แข่ง Twitter เลยล่ะ ซึ่งพอแอปเปิดให้โหลดได้เพียงแค่ สิบหก ชั่วโมงแรก ก็มีจำนวนผู้ใช้งานมากถึง สิบหก ล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จำนวนผู้ใช้ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยมีจำนวนมากๆได้เนี่ยก็เพราะว่า Threads เนี่ยมันเชื่อมกันกับ ig นะคะ คือผู้ใช้ที่ใช้ ig อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะล็อกอินด้วย Account ig ของตัวเองเข้าสู่ Threads ได้เลย ทำให้กำแพงเนี่ยมันแทบจะไม่มีเพราะว่ามันเริ่มต้นใช้ได้ทันที แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าอยู่คงกระพันเสมอไปนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้เนี่ยจำนวนผู้ใช้งาน Threads ที่บอกว่าใช้กันอยู่เป็นประจำๆหรือว่า Active User หรือคนที่ engage กับแอป Threads เนี่ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าแอป Threads เนี่ยจะครองใจผู้ใช้ได้นานแค่ไหนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เอิญเองก็ใช้ Threads นะคะ ก็ลองเข้าไปพูดคุยลองไป follow กันได้นะคะ Account ของเอิญก็คือ แอท Panraphee แอท พี เอ เอ็น อาร์ เอ พี เอช อี อี ค่ะ ลองไปพูดคุยกันใน Threads ได้เลยนะคะ ซึ่งจะว่าไปตอนนี้เอิญเองก็เห็นว่าหลายๆคนที่พอเริ่มใช้ Threads แล้วก็หันกลับไปใช้ Twitter เหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่า Threads ก็ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆที่แตกต่างไปจาก Twitter ในขณะที่ Twitter เนี่ยเขาก็มีเพื่อนๆอยู่แล้ว มี follower มีคนที่พูดคุยกันอยู่แล้ว พอมาใช้ Threads เนี่ยมันก็เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งสิ่งที่พูดเนี้ยตัวเลขมันฟ้องค่ะ ถึงแม้ว่ายอดสมัครจะพุ่ง แต่ตัวเลขผู้ที่ใช้งานเป็นประจำกลับลดลง Threads เผยว่าเพียงแค่ สี่ถึงห้า วันก็มียอดสมัครทะลุ หนึ่งร้อย ล้านราย เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่มาแรงจริงๆ แต่นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า Threads เชื่อมกันกับ Instagram ที่มีฐานผู้ใช้จำนวนมากอยู่แล้ว การเริ่มต้นใช้งานก็สามารถใช้ Account Instagram ในการล็อกอินใช้ Threads ได้เลย พอเปิดตัวมาก็เลยประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านจำนวนผู้ใช้ ถึงแม้ยอดผู้สมัครใช้งาน Threads จะพุ่ง แต่รายงานจาก SimilarWeb เผยว่ามียอดผู้ใช้ที่เข้าใช้งาน Threads รายวันลดลงจากยอดสูงสุดตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม ก็ลงมาถึง ยี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเวลาที่ใช้ในแอปลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นาทีเหลือแค่ แปด นาทีเท่านั้น และนอกจากนี้ Threads ก็ยังต้องต่อสู้อย่างหนักในการเจาะกลุ่มผู้ใช้ในสหภาพยุโรปกันอีกด้วย เนื่องจากความเข้มงวดของกฎระเบียบความเป็นส่วนตัวผู้ใช้ละค่ะ และเมื่อเราพูดถึง Threads แล้วก็ต้องพูดถึง Twitter มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือโลโก้ของ Twitter ที่เคยเป็นนกน้อยสีฟ้าได้เปลี่ยนไป
บ๊ายบาย เจ้านกฟ้า Twitter กับการ rebrand ครั้งใหญ่ เปลี่ยนจากโลโก้รูปนกสีฟ้า กลายมาเป็นโลโก้ X อย่างเป็นทางการเรียบร้อย รวมไปถึงเปลี่ยนธีมมาใช้เป็นโทนดำแทนสีฟ้าอีกด้วย และตอนนี้ถ้าพิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ ดอท คอม ก็จะพาไปยังเว็บ ทวิตเตอร์ ดอท คอม ด้วย นี่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของแพลตฟอร์มในอนาคต X ที่อาจจะไม่ใช่แค่ social media แต่กลายเป็นแอปที่สามารถทำได้ทุกอย่าง
แต่การเปลี่ยนครั้งนี้อาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่ เพราะเพียงแค่เริ่มเปลี่ยนเรื่องก็ตามมาเพียบเลยค่ะ เอาเรื่องแรกเสี่ยงถูกฟ้องและ
เพราะที่ญี่ปุ่น Twitter ใช้ชื่อว่า Twitter Japan เป็นบัญชีทางการที่ใช้อัปเดตข่าวสารประจำวัน ทีเนี้ยถ้า Twitter ถูกเปลี่ยนเป็น X ก็เท่ากับว่าชื่อ Account และ Hashtag ก็จะกลายเป็น xjapan ซึ่งก็ดันไปเหมือนกับชื่อวงร็อกในตำนาน โดยโยชิกิหนึ่งในสมาชิกวง xjapan ได้ทวีตว่า xjapan เป็นชื่อที่จดลิขสิทธิ์ไว้นานแล้วนะ รอดูกันว่าหากต้องเปลี่ยนชื่อทวิต Japan จริงๆ จะถูกเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร เพราะถ้าเปลี่ยนปกติจากคำว่า Twitter เป็น X ทีนี้ก็จะเหมือนกับ xjapan แน่นอน
แล้วทีนี้พอเปลี่ยนชื่อเนี่ย แต่เดิม Twitter เขาก็ต้องมี Twitter Account ที่ชื่อว่า แอท Twitter ใช่ไหมคะ พอเปลี่ยนเป็น X มันก็จะต้องมี Twitter Account ที่ชื่อว่า แอท X จริงไหมคะ เพื่อจะเป็นบัญชีทางการของทาง Twitter ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น X แล้วคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่า แล้วถ้าหากว่ามันมี Account ที่ชื่อว่า แอท X อยู่แล้วเนี่ย ทาง Twitter เขาจะทำยังไงกับบัญชีนี้
เมื่อ Twitter ได้เปลี่ยนชื่อเป็น X ทำให้เจ้าของ แอท X ถูกยึดบัญชี บริษัท X Corp ของ Elon Musk ได้ส่งจดหมายถึง จีน X หวัง เจ้าของบัญชี แอท X ที่ใช้งาน Account นี้มาอย่างยาวนานถึง สิบหก ปี เพราะว่าชื่อนี้ถูกนำไปใช้เป็นบัญชีทางการของบริษัท โดยในท้ายที่สุดบัญชี แอท X ของคุณหวังก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็น แอท X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า แปด เจ็ด หก ห้า ส่วน Twitter หรือว่า X ก็ได้ชื่อบัญชี แอท X ไปครอบครองแทน
โอ้โห น่าเห็นใจมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนให้ชื่อมันดีกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะ แล้วยิ่งถ้าแบบว่ามีคนตามเยอะๆอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเอิญนี่เอิญคงเซ็งมากๆเลยอะค่ะ ที่แบบว่าโดนเปลี่ยนแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ชอบไหมโลโก้ใหม่ที่เป็นตัว X แทนนกสีฟ้า หรือว่าชอบนกสีฟ้ามากกว่ากัน ส่วนตัวแล้วเนี่ยเอิญชอบนกสีฟ้ามากกว่านะ เพราะเอิญรู้สึกว่าการที่เปลี่ยนมาเป็น X เนี่ยมันเสียความเป็นอัตลักษณ์ของคำว่า Twitter ไป เพราะว่า Twitter เนี่ยจริงๆมันก็มาจากทวีตที่แปลว่าเสียงนกร้อง เขาก็เลยมีสัญลักษณ์เป็นนกใช่ไหมคะ แล้วพอเปลี่ยนมาเป็น X แล้วคราวนี้มันจะยังไงต่อ มันก็ดูงงๆเนาะ ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตามโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบยังไง นกสีฟ้าดีกว่า หรือว่า X ดีกว่ายังไงมาคุยกันได้นะคะ และก่อนที่ Twitter เนี่ยจะเปลี่ยนโลโก้มาเป็นตัว X แทนนกสีฟ้า เขาก็มีการเปลี่ยนอะไรต่างๆมามากมาย แล้วก็มีการเพิ่มฟีเจอร์มากมายด้วย อย่างเช่นฟีเจอร์ใน tweetdeck
Twitter ยังเปิดตัว tweetdeck เวอร์ชันใหม่ที่สามารถตั้ง Space โพลและอื่นๆได้ แต่ tweetdeck จะเปิดให้ใช้งานได้เฉพาะผู้ที่ยืนยันตัวตนเป็น Twitter Blue แล้วเท่านั้น
แล้วพอ Twitter เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น X tweetdeck ก็เลยต้องเปลี่ยนตามค่ะ ตอนนี้ชื่อว่า XPro เรามาต่อกันด้วยแอปแชทยอดนิยมของไทยอย่าง ไลน์ กันดีกว่า คุณผู้ชมเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เวลาที่เราอยากจะหาแชทใน ไลน์ แต่แชทมันเยอะเหลือเกิน คนนั้นก็ทักคนนี้ก็ทักคนนั้นก็ส่งอันนั้นมากลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนู้นมันเยอะไปหมด แล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่ตอนนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะ ไลน์ เขามีสิ่งที่เรียกว่า Chat Folder ให้เราจัดระเบียบโฟลเดอร์ของแชท ไลน์ ต่างๆของเรา ตั้งค่ายังไงไปดูกันเลย เปิดแอป ไลน์ บนมือถือของเราขึ้นมานะคะ จะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็แตะที่แท็บหน้าหลัก แล้วก็เลือกไอคอนการตั้งค่า เลือก Line Labs แล้วก็เปิด On ที่ Chat Folder ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้พอเรากลับมาที่หน้าแชท ก็จะมีแท็บเพิ่มขึ้นมาด้านบนเพื่อแบ่งหมวดหมู่แชทของเรา แบบนี้แชทแต่ละประเภทก็จะไม่ปนกันแล้ว หาง่ายขึ้นเยอะเลย ซึ่งการตั้งค่า chat folder แบบนี้ทำได้เฉพาะบนมือถือเท่านั้นนะคะ บนคอมพิวเตอร์ทำไม่ได้ แต่เมื่อเราตั้งค่าบนมือถือแล้ว พอไปเปิดบนคอมพิวเตอร์ ก็จะปรากฏ chat folder เหมือนกันกับที่เราตั้งไว้บนมือถือค่ะ จะมีต่างกันเล็กน้อยตรง chat folder ของบัญชีทางการนะคะ ข้ามมาอัปเดตฝั่ง Meta กันต่อค่ะ
Meta เปิดให้ใช้อวตารในระหว่างวิดีโอคอลผ่าน Instagram หรือว่า Messenger แบบเรียลไทม์ได้แล้ว ซึ่งหากเรายังไม่พร้อมวิดีโอคอลแบบหน้าสด ก็สามารถใช้อวตารแทนตัวเราในขณะวิดีโอคอลได้เลยทันที ใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android
แล้วแอปขวัญใจวัยรุ่นอย่าง TikTok ล่ะ มีอะไรอัปเดตบ้างไปดูกันเลย
TikTok เปิดบริการใหม่ TikTok Music ซึ่งเป็นบริการรูปแบบใหม่ที่รวมพลังของการค้นหาเพลงบน TikTok เข้ากับบริการสตรีมมิ่งซึ่งทำให้ผู้ใช้บริการสามารถบันทึก ดาวน์โหลด แล้วก็แชร์เพลงโปรดของพวกเขาจาก TikTok ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตอนนี้ก็มีให้บริการเฉพาะที่อินโดนีเซียและบราซิลเท่านั้นนะคะ
TikTok เปิดตัว Text สำหรับโพสต์ข้อความคล้าย ig Story สามารถใส่ข้อความ เพลง และสติ๊กเกอร์ประกอบได้ กลายเป็นว่าตอนนี้ TikTok ก็สามารถโพสต์ได้ทั้งวิดีโอรูปภาพและข้อความนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ มีฟีเจอร์ไหนโดนใจบ้าง หรือว่าอยากให้แต่ละแอปมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้น ชอบไม่ชอบยังไง มาคอมเมนต์คุยกันได้ตามโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ และขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมสนับสนุนรายการนะคะ ซอสหอยนางรมที่นิยมใช้ทั่วไทย ผลิตด้วยกรรมวิธีทันสมัย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ